สวัสดีค่ะ ให้ดูห้องซักผ้านะคะ นี่คือเครื่องอบผ้า ห้องซักผ้าที่สวีเดนสำหรับลูกค้าหรือว่าผู้ที่อาศัยอยู่อพาร์ตเมนต์นะคะ นี่เครื่องอบผ้า อบผ้า ซักผ้าเสร็จเรียบร้อยก็ทำความสะอาดห้อง แล้วก็ book เวลา เวลาที่เราจะมาซักผ้าต้อง book เวลาก่อน เครื่องซักผ้า เครื่องซักผ้า อิเล็กโทรลุก บ้านเฮาก็สิเอิ้นอิเล็กโทรลัก สวีเดนก็เรียกอิเล็กโทรลุก เดี๋ยว
Ja.
อิเล็กโทรลุก อันนี้ก็ยี่ห้อมิลเลอร์ มิลเลอร์ เครื่องซักผ้า แล้วก็เขาก็จะ book ข้างนอกก็จะมี book เวลา Tvättstuga Tvättstuga มีว่าใครพักอยู่ห้องไหน เบอร์อะไร แล้วก็จะ book เวลาไว้ นี่นะคะ ซักเสร็จ ซักเสื้อผ้าเสร็จก็ต้องทำความสะอาด เก็บกวาดพื้นให้เรียบร้อย เครื่องอบผ้า ถอดรองเท้าไว้หน้าห้อง ช่วยกันรักษาความสะอาด เริ่มแล้วหนึ่งเครื่อง